สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับจำนวนเชิงซ้อนมาหลายตอนแล้วนะครับ การบวกการลบการคูณนะครับ แล้วก็สังยุคของจำนวนเชิงซ้อนเมื่อตอนที่แล้วนะครับ สำหรับตอนนี้จะเป็นการเรียนรู้เรื่องการหารจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ทบทวนความรู้เดิมของ นักเรียนกันก่อนนะครับ เรื่องสังยุคของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ถ้าครูมีจำนวนเชิงซ้อนนะครับ z เท่ากับ a บวก bi นะครับ จะได้นะลูก จะได้นะครับ สังยุคของ z นะครับ คือเขียนด้วยสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับ เท่ากับ a ลบ bi นะครับ แล้วก็ครั้งที่แล้วนักเรียนได้เรียนสูตร การคูณจำนวนเชิงซ้อนกับสังยุคนะครับก็คือ จำนวนเชิงซ้อน z ไปคูณกับสังยุคของตัวมันเองนะครับก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ a กำลังสองไปบวกกับ b ยกกำลังสองนะครับ เราก็จะใช้ความรู้ เกี่ยวกับสังยุค ที่ได้เรียนไปแล้วนะครับ มาใช้ในการหารจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ก็คือใช้ความรู้ที่ครูทำกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ก่อนอื่นทั้งนี้ทั้งนั้นนักเรียนจะต้องรู้จักสังยุคนะครับก็คือ a ลบ bi นะครับเปลี่ยนเฉพาะ เครื่องหมายหน้าส่วน จินตภาพเป็นเครื่องหมายลบนะครับเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามนะครับ มาดูว่าลูกๆจะ หาผลลัพธ์จากการหาร จำนวนเชิงซ้อน โดยใช้ความรู้เรื่องสังยุคได้อย่างไรนะครับ มาเรียนรู้ตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับลูก สมมติโจทย์ต้องการทราบว่า สองลบ i หารกับ สามบวก สอง i นะครับ จะมีค่าเท่าไหร่นะครับ เท่ากับไปทางขวามือเลยนะครับลูก สองลบ i เป็นตัวตั้งนะครับสามบวก สอง i เป็นตัวหารนะครับ ลูกเขียนเขียนโจทย์เหมือนเดิมเหมือนกับทางซ้ายมือนะครับสองลบ i หารด้วย สามบวก สอง i นะครับ คราวนี้เราจะเพิ่มขึ้นมาโดยการคูณเข้าไปลูก คูณนะครับ คูณด้วยจำนวนไหน นะ จำนวนเชิงซ้อนนี้มีตัวหารคือสามบวก สอง i ตรงนี้นะครับให้คูณด้วยสังยุคของตัวหาร เมื่อคูณ ตัวเศษก็ต้องคูณด้วยส่วนด้วยนะครับลูกก็คูณด้วยสังยุคของตัวหารก็คือ สามลบ สอง i ใช่ไหมครับนี่คือสังยุคของตัวหารตัวหารคือสามบวก สอง i สังยุคก็คือสามลบ สอง i นะครับก็เป็นสามลบ สอง i คูณอย่างนี้นะครับ ได้ละบรรทัดแรกได้เลยนะครับลูก บรรทัดถัดไปนะครับเท่ากับนะ ตัวตั้งคูณกัน สองลบ i สามลบ สอง i ตัวหารนะครับ ตัวหารคิดเลขได้อย่างรวดเร็วก็คือ จำนวนเชิงซ้อนคูณกับสังยุคก็คือหน้ากำลังสองบวกกับหลังกำลังสองก็ได้อะไรลูก ได้ส่วนจริงกำลังสองบวกกับส่วนจินตภาพกำลังสอง เท่ากับ ตัวหารได้แล้วลูกสามกำลังสองได้อะไร ได้เก้านะครับ บวกกับสองกำลังสองได้อะไรได้ผลลัพธ์คือสี่นะครับได้ละต่อไปมาดู ตัวตั้งคูณกันนะครับ ก็เป็นไป เป็นไปตามการคูณเลยก็คืออะไรลูกสูตรการคูณว่าไงครับ มาดูส่วนจริง ส่วนจริง เอ ซี ลบ บี ดี นะ เอ ซี คือสองคูณสาม สองคูณสามได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ลูก สองคูณสามครูคิดเลขได้หกนะครับ หกไปลบกับ บี ดี B คือลบหนึ่ง D คือลบสองลบคูณลบได้บวกสองคูณหนึ่งได้สองได้สองวงเล็บปิดนะครับนี่คือส่วนจริง บวกกับส่วนจินตภาพได้อะไรนะครับ เอ ดี คือสองคูณลบสองได้ลบ สี่นะครับสองไปคูณลบสองนะครับ ไปบวกกับบวกกับอะไร บวกกับลบหนึ่งคูณสามได้ลบสาม วงเล็บปิด i นะครับ บรรทัดต่อไปลูกคิดเลขเลยหกลบสองได้ผลลัพธ์คือสี่บวกกับ ลบสี่บวกลบสามได้ผลลัพธ์คือลบเจ็ด i หารด้วยสิบสาม บวกกับลบคิดเครื่องหมายเดียวได้ผลลัพธ์คือสี่ลบเจ็ด i ส่วนสิบสามนี่คือคำตอบนะครับ หรือจะตอบแบบนี้ก็ได้นะครับหรือสี่ส่วนสิบสามลบเจ็ดส่วนสิบสาม i นี่นะก็ได้นะครับลูก นี่คือตัวอย่างการคำนวณ ความรู้เกี่ยวกับการหาจำนวนเชิงซ้อน ข้อนี้นะครับ มาดูข้อที่สองกันเลยนะลูก ข้อที่สองนะครับ ตัวอย่างแรก ทุกคนเข้าใจอยู่นะครับถ้าไม่เข้าใจลองลองลองย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งว่าจำนวนไหนคูณจำนวนไหนหารจำนวนไหนใช้ความรู้อะไรในการหารนะครับ มาดูตัวอย่างที่สองบอกว่า จดโจทย์กำหนด คำถามอย่างนี้นะครับว่า จงหา จงหาจำนวน z นะครับ จำนวนเชิงซ้อน z ที่ทำให้ นะครับลูก สองบวก สาม ไอ คูณ z มีค่าเท่ากับ ลบหนึ่งลบ สอง ไอ นะครับ เราจะคำนวณยังไงข้อนี้ ใช้ความรู้เรื่องการแก้สมการเลยครับลูก สองบวก สาม ไอ เป็นจำนวนเชิงซ้อนตัวหนึ่งไปคูณกับตัว z ก็เป็นจำนวนเชิงซ้อนตัวหนึ่งนะครับเท่ากับลบสองลบ สอง ไอ ใช้ความรู้เรื่องการแก้สมการก็คือจะได้ z เท่ากับ นะ คูณเอาไปหารก็เป็นลบหนึ่งลบ สอง ไอ เขียนเหมือนเดิมหารกับ สองบวก สาม ไอ อย่างนี้นะครับลูก เอาจำนวนนี้ลงมาหารเลย จากนั้นลูกก็ใช้ความรู้เรื่อง การหารจำนวนเชิงซ้อนที่ได้เรียนไปในวันนี้ในการ คำนวณนะครับ ก็คูณด้วยอะไรเข้าไปลูกคูณด้วยสังยุคเข้าไปก็กลายเป็นลบหนึ่งลบ สอง ไอ นะครับ อ่า ตัวนี้ก็คูณด้วยสังยุคของตัวหารนะครับคืออะไรลูก สองลบ สาม ไอ แล้วก็ สองบวก สาม ไอ ตัวหารก็คูณกันเหมือนกันนะครับเป็นสังยุคก็เป็นสองลบ สาม ไอ นะครับ เท่ากับ ตัวหารได้ผลลัพธ์ดังนี้คือสองกำลังสอง บวกกับ สามกำลังสองนะครับลูก อ่าก็น่าน่าจะได้คำตอบก็คือ สองกำลังสองได้สี่ สามกำลังสองได้ เก้านะครับก็ได้คำตอบนะครับ ต่อไปมาดู มาดูตัวตัวเศษบ้างอะไรคูณกันบ้างนะครับ วงเล็บนะครับ ความรู้เรื่องการคูณเชิงซ้อนคือ เอ ซี ลบหนึ่งคูณสองได้ ได้ผลลัพธ์คือลบสองลบกับ บี ดี ก็คือลบลบสองคูณลบสามลบคูณลบก็ได้บวก สอง สาม หกส่วนจริงได้ ลบหกไปบวกกับวงเล็บนะครับ มาดูส่วนจินตภาพบ้างนะครับลบหนึ่งไปคูณลบสามลบคูณลบได้บวกหนึ่งคูณสามได้สาม บวกกับนะบวกกับบวก ลบสองคูณสองได้ลบสี่บวกลบสี่ได้เท่ากับลบสี่ ไอ นะครับลูกนะ อ่ามาต่อกันนะครับ ต่อแผ่นต่อไปเลยนะครับลูก เท่ากับอะไรผลลัพธ์คิดเลข คิดคำนวณต่อเลยครับเท่ากับอะไรคิดคำนวณต่อเลยนะครับลูก ลบสองลบ ลบสองลบหกก็ได้ผลลัพธ์คือลบแปด บวกกับ สามลบสี่ก็ได้ลบหนึ่งก็บวกกับลบหนึ่ง i แล้วหารด้วย สี่บวกเก้านะครับ สองกำลังสองได้สี่ สามกำลังสองได้เก้าอันนั้นก็จะกลายเป็น คำตอบสุดท้ายคือลบแปดลบ i หารด้วยสิบสาม เป็นผลลัพธ์ของข้อนี้นะครับหรือจะตอบแบบนี้ก็ได้ลูก ตอบลบแปดส่วนสิบสามลบ หนึ่งส่วนสิบสาม i นี่ก็ได้นะครับนี่ก็คือความรู้เกี่ยวกับ การ หารจำนวนเชิงซ้อน นะครับ หวังว่าลูกๆคงจะเข้าใจนะครับสำหรับ การหารจำนวนเชิงซ้อนนั้นเราก็จะใช้ความรู้เรื่องการคูณด้วยสังยุคของตัวหารทั้งเศษและส่วนนะครับ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะครับ ทำกิจกรรมใบงานส่งครูตรวจด้วยนะครับหากไม่เข้าใจก็สามารถจะ ดูซ้ำ อีกครั้งหนึ่งหรือหลายๆครั้งก็ได้นะครับ สำหรับ วิดีโอการสอนตอนนี้ก็คงจะพบปะกับพวกเราเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกับ การเรียนการสอนในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ